สวัสดีครับเนี่ยตอนนี้เรามาอยู่ ปากแม่น้ำ
ปากทะเลปากอ่าวไทย
ปากอ่าวไทยคลองอะไรก็ไม่รู้
วัดคลองโคน
วัดคลองโคน นะฮะ บรรดาผู้พัก
หลายเจ้าครับ เจ้าบางทีก็50 ไร่100 ไร่ แต่บางทีเขาแบ่งให้ลูก
วิดีโออยู่ฮะ
สวัสดีครับ
พูดหน่อยฮะทำอะไรครับ
เรามาทำอะไรกันเนี่ย เรามาปลูกปลาเรามาปลูกปลาวันนี้เรามาปลูกปลา
ทำต่อๆกันนะ ที่ทำโฮมสเตย์กันก็เลี้ยงหอยได้อย่างเงี้ยแต่พักหลัง
ด้านหน้าครับด้านหน้าครับเรือพูดด้วยเรือ
ตอนนี้เรากำลังแล่นไปแล้วฮะ ก็จะมีเรือหลากหลายเขาก็มาเป็นโฮมสเตย์นะครับผม ส่วนเพื่อนข้างหน้าเราก็อยู่นู่น มันโคลงเพลงเอ้ย มันโคลงเพลงนิดหน่อยนะครับตอนนี้โอ้ย แต่วิวสวยมาก ขอบอก